สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เขียวน้อยนะครับ ในงวดก่อนก็มีเอฟซีถืกนำแม่เขียวน้อยสามตัวนะครับ 789 นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นตีแม่นอีหลีเนาะ แม่เขียวน้อยก็ฝันต่อแล้วพี่น้อง ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใด ได้เลขสี่ตัวนะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นเลขรัฐบาลหรือเลขลาว ก็ลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ มีผู้ใดมีโชคมีลาภนำหมอรวยบ่น้อจ้ะ
<laughs> เลขอาจสิบ่เข้าตัวให้ตรงๆ เนาะแต่ก็ไปเข้าในความฝัน
จ้ะ
ผู้ใดตีถืก เพิ่นก็ได้สามตัวเนาะนะครับ ล่าสุดนี่ก็มีเอฟซีพี่นัทเนาะ ถืกสามตัวนำคือเก่านะครับ
จ้ะ
เพิ่นก็ไปตีว่าอันกบเก้า ปลาแปด จับเจ็ด เพิ่นว่าจังซี่นะ
จ้ะ
หมอรวยก็ได้เว้าในคลิปไปด้วยว่า เออ ให้พี่น้องมักตีก็ตีเอาเด้อ เพราะว่าแหก็เป็นหก
จ้ะ
จับก็เจ็ด ว่าซั่นน่ะ
แม่น
เออ ปลาก็แปด กบก็เก้าเท่านั้นล่ะ ก็เลยว่าจังซี่
นั่นล่ะ อันมาจำเอาคำเว้า แม่เขียวน้อยมาจำเอาคำเว้าหมอรวยว่า แหกับหกนี่ล่ะ ก็เลยเอาหกใส่ หก ปลาแปด กบเก้าเด้อ ก็เลยเอา 689 ป๊าด ว่าซั่นก็แม่นได้สามตัวคือกัน
ครับ เพราะว่ามันหลายเนาะ
จ้ะ
หมอรวยก็พยายามเฮ็ดให้มันน้อยลงซุมื้อ มันก็เลยอาจจะบ่ได้ตีให้ แต่ก็สิบอกเกินๆ ไป
จ้ะ
แต่สังเกตแล้วเลขแม่เขียวน้อยมักจะเป็นเลขที่ต้องได้ตีจักหน่อย เลขเพิ่นให้มาเป็นตัวมักบ่ค่อยเข้าเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่
มักจะอยู่เสี่ยงนำในฝันนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ตีถืกเพิ่นก็ถืกสามตัวจังซี่ล่ะ ให้เฮาบ่ปฏิเสธเนาะ เอฟซีก็พยายามอย่าปฏิเสธว่า เออ ว่าบ่แม่นดอก เพิ่นให้เป็นตัวมักบ่แม่นดอก บ่แม่นเนาะ
ค่ะ
เฮาต้องพยายามตีเอาเนาะ นะครับ ก็ฟังดีๆ ฟังความฝันดีแล้วก็ตีซอยกัน ตีซอยกันแล้วคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เอา ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่นัทเด้อนะครับ มาเป็นประธานกฐินให้อีกแล้วนะครับ โอนมาอีก 1,000 นะครับ มาร่วมต่อกฐินเฮานะครับ ก็ 1,000 นะครับ แล้วก็ให้แม่เขียวน้อย 500 นะ ก็ให้แม่เก๋ 500 นะ เพิ่นก็เอาเลขแม่เขียวไปเทียบกับเลขแม่เก๋ ก็เข้าคือกันนะครับ ก็เลยว่า โอ้ย ได้แม่เก๋ก็มีเกี่ยวกับในหลวงเนาะ กับอายุเพิ่น 89
จ้ะ
ก็มาตีที่ว่าของแม่เขียวน้อยเกี่ยวกับปลากบนั่นแหละ ก็เลยเข้ากันนะ
จ้ะ
ก็ให้แม่เก๋นำ 500 คะแนนเนาะ
จ้ะ
เออ เพิ่นก็ว่าเอาค่าครูหมอรวย หมอรวยตีแม่นมันว่า เอาไป 300 นะ ให้แม่ตุ้ยใช้นำ 200 นะครับ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
สำหรับคะแนนที่แบ่งปันคะแนนดีๆ เฮาเนาะ
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญนำ
เพิ่นก็แบ่งไปหมดซุคนเนาะ
เออ ให้พี่นัทพาจูงหมู่ได้เฮ็ดกฐินให้ได้เนาะ
ครับ
จูง
เอางวดนะ งวดสิฮอดมื้อวันพุธนี่ก็ให้สามตัวแตกอีกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ
ฝันก็ฝันได้แล้วล่ะ มื้อคืนนี่ก็บอกว่าอย่ามาอั่น มาบอกเป็นโตคนโลนให้ลูกโลดเด้อปู่เอ้ย บอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ มื้อคืนนี่ บ่ต้องมาเสี่ยงมาหยังล่ะ บัดนี้ก็เลยฝันว่าเอาปลานั่นไป ปลาทูไปเกลี่ยเข้าแมวน้อยตัวนั่นล่ะ แมวน้อยตัวที่คาบปลาทูมาให้ล่ะ แมวสีส้ม
มันนี่ปลาทูตัวเลยไปเกลี่ยแมว
ตัวหนึ่ง
ให้ตัวเดียว
ปลาทูตัวหนึ่งเอาไปเกลี่ย บัดนี้ ในความฝันหมอรวยกับแม่ตุ๋ยเลยขี่รถลงมาหา บัดนี้ ก็เลยถามว่า แม่เขียวน้อยฝันได้ไป ว่าซั่น เลยว่าฝันได้แล้วล่ะ ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่า เลขตัวเก่าเด้อลูก เลขตัวเก่า แต่ว่าเป็น 8644 เอ้า เลขตัวเก่าจั่งใดคือเป็น 8644 ก็เลยมาคิดในใจ ก็เลยคิดว่า ตัวเก่านี่คือคิดว่ามันเป็นหวยลาวที่ออกมื้อวานนี่เนาะ เป็น 3798 นะ ก็เลยคิดว่าตัวเก่าตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ว่าตัวเก่าเด้อลูก 8644 ว่าตัวเก่าอยู่ แฮ่งมาบอก 8644 เฮานั่นแหม
ตัวเก่า 8644
แม่น
เพิ่นบอกว่าเลขหยังบ่เอ่ย
เพิ่นก็เลยว่าเลขใหญ่เด้อลูก เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นให้มาสี่ตัว เพิ่นว่าเลขใหญ่ 8644 เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นแฮ่งให้มาสี่ตัวบัดนี้
เออ แต่เก่าเลขสี่ตัวมันเขียนน้อย มันเป็นแต่เลขลาวเนาะ
ก็นั่นแหล้ว ก็เลยคิด
ก็แปลกอยู่
เลยคิดว่าเลข เอ้า เลขสี่ตัวตัวเก่าจั่งใดน้อ คือจั่งให้มาจั่งซี้
หรือตัวเก่าเพิ่นบอกว่าหั่น อัน 294 บ่
คันนี่ล่ะ คือแม่นตัวเก่า อันที่ว่า 294 เพิ่นให้งวดมาหว่างหั้น แต่ว่าก็เป็นเสียงผู้ชายเอิ้นที่ว่า มาเอาปลาลูก ตื่นเถอะแม่ มาเอาปลา มาเอาปลา นั่นล่ะ แม่เขียวน้อยก็เลยเอาปลาใส่ล่ะ จำคำเพิ่นว่ามาเอาปลา มาเอาปลา บัดนี้มันเลยได้ 249 เนาะ แม่เขียวน้อยก็เลยเอาปลาแปดไปใส่หลังเก้า แล้วก็เอาปลาแปดมาใส่หน้าสองอะนะ มันก็เลยได้ ก็เลยผลพลอยได้อยู่สองตัว
ถืก 89 อยู่เนาะ
จ้า 98
แค่นั้นก็งวดก่อนก็ถืกเลยเนาะ
จ้า งวดก่อนก็ได้
ก็ได้อยู่เนาะ ส่วนนี้เพิ่นก็ไปตีเองคือกันเด้ แม่เขียวน้อย เพิ่นฝันมาแม่นเพิ่นเสี่ยงเอาเด้อนะครับ เพิ่นก็เอาความฝันเพิ่นเลยไปตีเอาเนาะ
จ้า แม่นสิ บางเทื่อก็จับเอาคำเว้าของหมอรวยที่เว้าย้ำดูๆ มาใส่ คือจั่งว่า ระวังแหหกเด้อครับ แหหก ก็เลยเอาหกไปใส่นำอีกคู่หนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยเป็น 689
เอา
698 อันนี้มันก็เลย อันอีก อันสิซื้ออยู่สองชุดนะ ซื้อ 298 เพราะว่า อันกบสองตัวเนาะ ก็เลยเอา 2 ใส่
เอามาเป็นเลย เพราะว่ามันเป็นฝันเก่าหลาย เขาเจ้าสิงง
จ้ะ
เนาะ เฮามาเอาฝันใหม่เฮาพี้ล่ะ เนาะ ถืกแล้วก็ถืกตัว ก็สิขอกินกาแฟนำซั่นละ <laughs> เอา ขอถามได้ไหม ผมสงสัย หมอรวยขี่รถมากับแม่ตุ้ยขี่รถคันใด
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ผมบ่
แม่น โอ้ มอเตอร์ไซค์หมอรวยที่ขี่มา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เลขทะเบียนนี่หยัง
ทะเบียน
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน ไป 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 ไป
ไปเบิ่งกันดู
เออ เออ เฮ้ย
ทะเบียนนี่หยัง
เทียบบ่ได้ถามตัวละ
หลายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วลงมาว่าฝันได้ไปว่าซั่น
มันก็เลขตัวเดียวกันก็สิว่านะ ขนคิงลุกเลยบ่ล่ะก็ได้ เออ ขนคิงลุกเลยแม่เขียวเอ้ย เออ เลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ย เออ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็นไหมแม่ตุ้ย เอาเบิ่งใส่แล้วกันเนี่ย
ครับ ไปดอก
นี่ คันหมอรวยขี่ลงมาเนาะ
จ้ะ
เอ้ย เจ้าเห็นว่าหม่องใดมันมีคือกัน
294 หม่องใดมันคือกันว่าติ 78 หม่องใดมันคือกัน
นั่นเห็นว่าขนคิงลุกคือข่อยวะ
ย่างออกมาแหม
ใช่
มีไอ้นี่ท่านเห็นอยู่มีตุ้ย
เอามันก็เป็น 48 78 เนาะ อยู่นี่
เออ นั่นล่ะมันคือกันนั่นแหละ มันก็ 48 นั่นเด้
เออ 48 นะมีอยู่
เออ เห็นไป 48 อ่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ย น่ามีตุ้ย เออ
48
ท้ายสี่
เออ นี่มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ตัวน้อยๆ มันยังมีเลยนี่ เลขน้อยมันนี่ เลขน้อยยังมี 294 อยู่นี่ เออ นะครับ
ตัวน้อยๆ นั่นน่ะ
เออ เอาจะมาเป็นอันดอกเลขง่ายนี่ล่ะ
มันก็ซุ่มใหญ่ๆ นี่ <laughs> ไปซ่อง
เออ เอาตัวน้อยหลายมันสิหลายตัว
เอ้ย มันเข้ากันมีอัน 84
เอาแม่ง
84 น่ะ
มันนั่น
มันคือกัน
มันบอกสามตัว นวลหันตัวเล่า 9478 เออ นะ เอานี่ละพี่น้อง เอาเลขรถนี่ละ ตรงกันกับเลขรถนี่เนาะ
84
แม่เขียวน้อยเป็นไง เห็นหันเมื่อกี้
เห็นกับย่างออกมาเบิ่งกับขนคิงลุกยาวๆ เลย
คือกันหมอรวยเลย หมอรวยก็คือพ่อของหันน่ะ
ทะเบียนรถตรงกันเนี่ย
เออ ทะเบียนรถตรงกันฝันเลย
บ่ได้ฮู้ได้ว่าอีหยัง บ่ได้เตรียม บ่ได้อีหยังเลย
บ่ได้เตรียมเด้ พ่อแม่เขียวบอกเรื่องว่ารถ เกี่ยวกับรถ เอ้า รถข่อย เพิ่นขี่ พ่อข่อยขี่รถลงมาบ่ อีกแม่เขียว
ขี่ลงมา ขี่ลงมาถามในความฝันน่ะว่า อัน ฝันได้ไป หรือว่าได้แล้ว เพิ่นมาบอกแล้ว เพิ่นว่า อัน ตัวเก่าเด้อลูก อัน 6844 เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ย 86 เออ นั่นล่ะ 8644
8644 เนาะ
จ้า
อยู่ในฝันหมอรวยขี่รถมากับแม่ตุ้ย แม่น มาถามเอาเลข
เออ มาถาม หาถาม มาถามเลข
แต่ว่าก่อนหน้านั้นแม่เขียวนี่เอาปลาทูตัวหนึ่งไปเกียแมว
แม่น ไป
ตัวที่ให้โชคเฮาน่ะ
จ้า ตัวที่ให้โชคนั่นล่ะ
นะครับ
ได้คิดนั่นล่ะ ลูกกันล่ะไป คือลูกกอกกันล่ะ
ลูกกอกแมวเนาะ
แม่น
ก็เลยว่า
ให้แม่ตลอดอยู่เด้ บ่เป็นตลอด
จะโรคจิตจะไม่ติ
ไม่เห็นหัว
เนี่ย ยามหน้ายามหลังมันตลอด
ไฟส่องตาเนาะ จนไม่เห็นหน้าแล้วเหลี่ยม
นะครับ
ไฟส่อง
ไอ้ตีโทรศัพท์แล้วแงกแงกแงกอยู่หั่นนะ
ส่องหน้าไหม ขาวจะขาด ไม่แยกหาบ่อยไม่ถึง
เด้
เดี๋ยว
เอาก็ลองเบิ่งเนาะ ตีใส่กันเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา ให้ว่ามักเป็นตัวก็ตีในความฝันล่ะ ที่เกี่ยวกับเพิ่นถือปลาทูมาให้แมวตัวหนึ่ง
จ้ะ
เนาะ แล้วก็จับรถหมอรวยขี่รถหมอรวยมา
แม่นจ้ะ
เอามาเอาเลขเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวเก่า เอ้ย 294 ก็ได้ เพราะคนบอกว่าตัวเก่าเด้
จ้า เพิ่นว่าตัวเก่าเด้อลูก 8644 ตัวเก่า 8644 พะนะ แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชายที่มา
ลืมถ่าย
นะ
ถ่ายแล้วแล้ว แต่ว่าถือขึ้นมาแต่หันนั่น
แต่ลืม
มันดับก็เลยไปกด เอาไปต่อกัน
ต่อเนาะ ก็
มันนี่เลขทะเบียนรถหมอรวย มันตรงกับเลขฝันได้
ที่แน่ๆ คำว่าเก่าอาจจะเลขที่ให้ไปแล้ว เพราะเป็นคนหาปลาผู้เดียว ที่ของเกี่ยวกับเขาหาปลาเด้ เสียงผู้เดียวกันเลยในฝันเนี่ย
แม่น เพราะว่าอันตัวเก่านั่นอาจจะเป็นตัวเก่าที่ว่า
294 ก็ได้
294 ก็ได้ เพราะว่ามันมาเป็นปลากับกบแทนเนาะ นั่นล่ะ ตัวเก่าอาจจะ
ครับ เป็นตัวนี้ ก็พิจารณาเนาะ ความฝันเนาะ
จ้ะ
เอาหมดแล้วก็เรียบเรียงใหม่เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิงง เพราะว่าเฮาไม่ใช่ว่าจะไปเกี่ยวกับปลาเก่าดูโพด
จ้ะ
สิงงเนาะนะครับ
ให้หมอรวยเว้าเอาบัดนี้
ก็คือแม่เขียวฝันเนาะ ในฝันเนี่ยฝันว่าย่างเอาไปเกียให้อาหารแมวนะครับ เป็นปลาทูตัวหนึ่งเนาะ บีไปเลย
บีป้อนพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ บีป้อนเล่นวะ
บีป้อนเกียอยู่ หมอรวยเลยขี่มอไซค์ลงมากับแม่ตุ๋ยเลยว่าฝันได้เลขไปครับ ก็เลยว่าได้แล้ว ในความฝันก็เลยตอบว่าได้แล้ว
ได้แล้วนี่วางไหน ว่าเพิ่นมาบอก
เออ ว่าเพิ่นมาบอก อันว่าตัวเก่าเด้อลูก 8644 ว่าซั่น แต่ว่าปากเพิ่นน่ะว่าตัวเก่า ว่าเลขที่เพิ่นออกมาบอกออกมาใหม่นั่น คือว่าเป็น 8644
เอาเป็นตัวเก่าติ
จ้ะ
ตัวเก่าล่าสุดนี่ก็คือ 294 เนาะ ที่เพิ่นให้มาเนาะ
จ้ะ
หรือสิเป็นเลขที่ออกไปแล้วก็เป็นไปได้คือกัน อ่ะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงให้ 8644 แต่ในฝันเพิ่นบอกว่าเลขรัฐบาลไทย
จ้ะ
นะครับ
เพิ่นว่ารัฐบาลไทยเด้อ เพิ่นว่า โอ้ เลขใหญ่เด้อ เพิ่นว่า
โอ้ เลขใหญ่เนาะ
จ้ะ เพิ่นว่าเลขใหญ่
เดี๋ยวไปเสี่ยงเบิ่งว่า ให้เป็นเลขใหญ่ หรือจังใด หรือสิเป็นเลขลาว ก็วางเสียเลย ให้เป็นเลขลาวก็ให้มีแนวได้ ให้เป็นเลขไทยก็อย่าให้ฝัน เป็นซั่นเนาะ
เป็นเลขไทยให้หยุด
บ่ต้องฝันเลย
จ้ะ บ่ต้องฝันเลย
ให้แต่ว่าให้คิดว่าสี่ตัวนี้เป็นเลขลาว ให้ฝันมีแนวได้เนาะ แม่น เราต้องคอยวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
คันฝันน่ะมีแนวใดสี่ตัวนี่ให้เขาเป็นเลขลาวเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสี่ตัวมันเป็นลาวเลยเนาะที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่เป็นซั่นไง
มันเป็นซั่นน่ะ
นะครับ
มันสิเป็นหยังก็บ่ฮู้เนาะ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ เลขแม่เขียวน้อยก็คือ 8644 เนาะ ล่าสุดนี่ก็ 8644 84 6424 นะครับ เพิ่นบอกว่าเลขเก่าก็เลยระวังเรื่องเลขเพิ่นให้มันว่าหั่นเกี่ยวกับน้ำเนาะ ก็คือหาปลาล่ะ คือ 294 เนาะ
จ้ะ
เพิ่นบอกมาเอาปลาล่ะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเอา อาจจะเป็นเลขเก่าหรืออาจจะเป็นเลขเพิ่นมาบอกรัฐบาลไทยนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเลขสี่ตัวเพิ่นจะไปเสี่ยงให้มื้อแลงเนาะ ต้องคอยติดตามกันต่ออีกมื้ออื่นเนาะนะครับ เฮาก็พยายามตีเอา ความฝันแม่เขียวแหละ มันมักเป็นอยู่นำความฝันแม่เขียวนี่แหละส่วนใหญ่เนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ซื้อเด้ เป็นตัวมั่งสิ
เพิ่นตี
เพิ่นไปตีเอา เพิ่นก็ถืกสามตัวซะ
เพิ่นตีเป็นถืกสามตัวซะเสีย
เฮาก็ตีซอยกันด้วย เพิ่นเอาผู้เดียวเลย
เพิ่นเนาะ เป็นคนมีดวงนะ ดวงดี
เออ ก็ดวงดีนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้กันตัว ก็พยายามตีเอาตัวเนาะ
สามตัวพุ่นแล้ว
ก็เป็นปริศนาน้อยๆนะ หรืออาจจะเป็นคำว่าเก่าเพิ่นเป็นปริศนา หรือสิลักษณะการว่าหมอขี่รถมา เพราะในฝันนั่น
นั่นแหละ
เพิ่นว่าขี่รถมาเด้
ขี่มอไซค์ลงมา
ครับ ขี่มอลงมาเนาะ แล้วก็
ถามว่าได้เลขไป ได้แล้ว
ครับ มันสิเกี่ยวกับแมวก็เป็นไปได้คือกันเนาะ ก็ลองพิจารณาตีซอยกันก่อน ก็ตีก่อนก็ได้ ต้องค่อยเอาไปเสี่ยง ส่วนใหญ่เพิ่นเสี่ยงแล้ว มันสิมักอยู่เลขเสี่ยงล่ะ เฮาต้องค่อยไปตีเทื่อหนึ่ง วิเคราะห์เทื่อหนึ่งเนาะ เอา ขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายที่แบ่งปันเด้อนะครับ เดี๋ยวมันสิไปทำงาน ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ